กล้วยน้ำหอมพี่น้องนี่ ก็แก่แล้วนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่กล้วยน้ำหอม แก่แล้ว เดี๋ยวเราจะตัดเนาะพี่น้องเนาะ มีจักหวีนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ดหวีนี่แหละ ตัดเลยนะคะ ทุกคน เบิ่งจากต้นเตี้ยนะคะ ต้นเตี้ยคือ Ning เลย เห็นบ่ Ning ตัวน้อยๆ กะอันนั้นซ้ำกันจ้ะ ซ้ำกันกับคนเลยจ้ะ นี่ง่ายมากนะคะ ทุกคน กล้วยหอม นี่จ้ะ กล้วยหอม มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ ทางนี้งามงาม เบิ่งจ้ะ กล้วยหอม นี่กล้วยหอมงามคัก นี่ นี่เราจะตัดนะคะ ทุกคน ตัดกะอันนั้นเอาเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ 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 ตัดจังได๋ละบัดนี้ โอ้ย หนัก เบิ่งพี่น้อง <laughs>